มาติดตามลำไยสวนคุณตาล แปลงนี้เอา4TREE มาฉีดพ่น ร่วมไป3หรือ4รอบเนี่ย แปลงนี้10กว่าไร่มีลำไยอยู่ประมาณสัก100กว่าต้น ให้ปุ๋ยครั้งแรกไป1ลูก ครั้งที่2ก็ให้ไป ตอนติดผลแล้วให้ไปอีก1ลูก หมดปุ๋ยไป2ลูก แต่ใช้4TREE ร่วม ไป4รอบ ปรากฏว่าลำไย ดก และลูกก็โอเค สวยงาม แล้วแปลงนี้ได้เอาอะมิโนฮอร์โมนเลสมาฉีดอีก2รอบเหมือนกัน ลำไยสวยงามมาก แล้วก็ดก และดกอย่างเงี้ยเยอะมากเลย แล้วงาก็ฉีดพ่น4TREE ไป2รอบเหมือนกัน ปลูกงาในระหว่าง ต้นลำไย ลำไยดกเกือบทุกต้นเลย และลูก ไซส์ก็โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในประมาณ A ไปแล้ว ค่อนข้างจะดก เกือบทุกต้นเลย ติดตามลำไยแปลงที่ใช้4TREE กับ อะมิโนเลส ลูกก็โอเคไซส์เริ่มใหญ่ละ เกิน B มา A ละ แล้วก็ดกอย่างเงี้ย ดูไกลๆเนี่ย แปลงนี้ใช้4TREE ตั้งแต่เริ่มแต่งกิ่งลำไยเลย แล้วเนี่ย ดกเป็นแถวเลย